อันนี้เริ่มต้นจากการที่เราทำการวิจัยค้นคว้านะครับแล้วก็ได้ license ในการเป็นผู้ประกอบการบนเรื่องธุรกิจกัญชากัญชงกระท่อมนะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ จัดตั้ง Dr. CBD นะครับมีผลิตภัณฑ์มี Products มี Service มีแพลตฟอร์มครบถ้วนหมดนะครับอยู่ที่ สุขุมวิทหนึ่งร้อยสามนะครับทีนี้ธุรกิจของ Dr. Pet CBD เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ผมกับพี่วิลลี่ได้มีโอกาสได้พบกันแล้วก็นั่งพูดคุยกันต้องบอกว่าไม่ใช่สัตว์ทุกประเภทแต่ว่าตอนนี้เราโฟกัสในการเปิดตัวเรื่องของน้องหมาน้องแมวก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย pain point นะครับที่เราเห็นอยู่ประมาณ หกเจ็ด area นะครับ
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยที่ CBD เก่งมากก็จะเป็นเรื่องของ การต้านการอักเสบ นะครับ ซึ่งการอักเสบของสัตว์ประเภทหมาแมวเนี่ยมันเกิดจากกิจกรรมของเขานะพี่นะไปเดินชอบไปเดินนะครับ
ใช่ ชีวิต ชีวิตเขากับสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเจอคราวนี้
อืม
สิ่งที่ทำไมต้องต้องมาคุยกับ Dr. CBD ก่อนเลยเนี่ยก็คือผมเนี่ยต้องมานั่งคุยกับเบอร์หนึ่งของประเทศ แล้วก็จะได้เอาข้อมูลความรู้จริงๆที่วิจัยมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาซึ่งมันมาตอบโจทย์สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะยากกว่ามนุษย์ตรงที่ว่าเราสองคนก็เลี้ยงสุนัขเราสองคนเป็นคนรักสัตว์อยู่
อืม อืม
แล้วเราสองคนก็บอกเลยว่าน้องเขาพูดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาพูดไม่ได้เขา feedback กลับมาเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงแล้วของมันต้องดีจริงเห็นผลจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง Product แต่ละชนิดเนี่ยเราก็เรียก scrutinize มากอะฮะในการที่จะวิจัยเอาให้ให้ได้ผลจริงๆนะ
ใช่ครับ
ถึงจะเริ่ม
เริ่มลงมาทำการ วิจัยพัฒนานะครับแล้วก็ทำเรื่องของการ formulate products นะครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ขวบกับหกเดือนตัวนี้เจ็ดปี
อ่าขวบกับหกเดือนตัวนั้นเจ็ดปีอ่ะวันนี้สิ่งที่เรากังวลใจกลัวคืออะไรบ้างสำหรับน้องเฟรนช์ฟราย อยากให้หยุดเห่าไหมเอาน้ำมัน CBD หยด อยากให้หยุดเห่าไหม เอาเป็นว่าเขาจะยิ้มอย่างเดียวเลยอ่ะอันนี้เอาไปก่อนเอาไปลอง test นะโอ้มีชื่อจริงแล้วมีชื่อ เราก็นึกว่า เราได้เจอเพื่อนรักเพราะอะไรเพราะสุนัขที่บ้านผมชื่อวิศวรุต นี่คุณแม่จะจะสังเกตตรงนี้นะนี่รอยแดงๆแบบนี้นะเห็นไหมจักรแล้แดงเพราะว่าบางทีมันมันมีเรื่องของการแพ้เรื่องของความชื้นที่เกิดขึ้นในอากาศหลายคน จะได้เห็นหมาแมวแต่วันนี้ครับเราอยู่กับ ไก่อันนี้ไก่พันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นไก่ยักษ์บรามาครับ
อ๋อไก่บราห์มาซึ่งมันจะใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม
ใหญ่ได้อีกครับ
ใหญ่ได้อีกนี่คือจะลูกไก่
อันอันนี้อายุเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
ใช่ครับ
ไข่ ถ้ายังขาดอะไรเดี๋ยวบอกผมนะครับอันนี้ขอบคุณมากนะครับดรเพชร CBD เอาไปลองใช้ดูนะครับขอบคุณมากครับ